ดีดีต้องซื้อของให้หนูหนึ่งชิ้นตรงนี้
เออไม่ต้องเป็นห่วง
สิบชิ้น
ไม่ใช่สิบชิ้น พี่จะซื้อให้อยู่แล้วแต่ตอนนี้หนูเราอยู่แค่ชั้นแรกมันมีเจ็ดชั้น อย่าเพิ่งรีบร้อน
นั่นนี่คือของเล่นยี่ห้อนี้โอ้ไม่เคยเห็นนะคะ มันชื่อ Mouse in the House ก็คือจะมีหนูตัวเล็กแล้วก็เป็นบ้าน
หนูในบ้าน
หนูชอบของเล่นแบบนี้มากที่มันจะเป็นแบบเอาตัวตุ๊กตามาเล่นได้ อันนี้น่ารักอ่ะอันนี้เป็นหนูนี่
อือฮะ
นี่คือหนูกับแบบนี้เห็นไหมหนูเป็นผู้หญิงพี่เนทเป็นตัวนี้
ไอ้
แล้วเราเป็นเจ้า
อันนี้น่ารักแต่ว่าหนูน่ารักกว่า
แล้วเราเป็น
รู้จักกันมาประมาณแปดเก้าเดือนแล้วครับ แล้วไม่เคยเห็นเขาตื่นเต้นขนาดนี้ นี่คือรอมาวันนี้มาหลายเดือนตั้งแต่เรารู้จะมาอังกฤษพี่ก็มีความสุขที่พี่เลือกที่จะซื้อให้หนูก็คือชั้นหนึ่งเป็นสิ่งแรกที่หนูมองนานที่สุดและพูดถึงมากที่สุดพร้อมไหมครับหนู อันนี้เลย แกะที่มันมีแค่ หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้น หรือเอาเอานี้
ไม่จริงเหรอ
หนูอยากได้อันไหนในนี้ อันไหนก็ได้ เพราะทั้งหมดนี้มันคือ limited edition
จริงๆจะบอกว่าเดินดูทั้งหมดเจ็ดชั้น เพราะว่าหนูอยากได้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก
อันนี้
ใช่ใช่เพราะว่า
อันไหน
ถ้าหนูอยากได้อะไรหนูจะอยากได้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าถ้าเกิดว่าถ้าอยากได้น้อยกว่านั้นหนูจะไม่ซื้อเพราะมันจะเปลืองเงินแล้วหนูก็จะทิ้ง
อืมเออ
เพื่อเป็นการประหยัดเงินแล้วก็
แล้วอันนี้เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่เกิน
ไหม เอ้ย ดีๆ รู้จักหัวใจของบีบี
หนูอยากได้
โอเค หนูเลือกไปเลย คืออยากได้แกะหรืออยากได้ อยากได้
ตอนแรกหนูมองสองอันคือรู้ไหม
ไม่หนู
คือแกะกับหนูแล้วราคาพอๆกันเลย
ไปดูหนูไหม
นี่แล้วก็มีหนูตัวนี้
พี่ว่า
ตัวนี้มีสองพันชิ้นตัวนี้เป็นใส่ชุดคริสต์มาสเอาจริงๆหนูน่ารักแต่ว่าหนูอยากให้มันถอดชุดได้เพราะหนูอยากแบบเปลี่ยนได้สมมุติถ้าไม่ใช่คริสต์มาสแล้ว
อ๋อ โอเค หนูเลือกอันไหน
อันที่หนูเลือกคือนี่น้องชื่อว่าเลียแลมนะมีทั้งหมดพันห้าร้อยตัว
เฮ้ย แค่พันห้าร้อยตัวในโลกนะครับ เท
พี่จะซื้อ่ให้จริงๆเหรอ
ซื้อให้จริงครับหนู มันจะเป็นความทรงจำของเราครั้งแรกที่เรามาอังกฤษด้วยกันมาเก็บไว้ดีๆแค่นั้นครับ
อืม ไม่เอาเลยมัน